ก็เอาละครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Roblox นะครับผมกับแบบที่มีชื่อว่า Anime Adventure นะครับผมกับดีหรือไม่ใน part ที่สามเลยนะครับผมก็ตบมือครับ โอเค เสียงผมก็อาจจะแปลกไปนิดนึงนะครับผมว่าผมคลิปนี้นะถ่ายต่อจากคลิปของเจ้าฟรีเลนเลยนะครับผมถ่ายต่อกันเลยวันเดียวกันเลยและชั่วโมงเดียวกันเลยนะครับผมผมเพิ่งจะปิดคลิปฟรีเลนไปเมื่อกี้เองแล้วผมมาถ่ายอันนี้ต่อ คลิปนี้นะผมจะมาทำตัวของเจ้า อุซบใช่ไหมมันชื่ออุซบใช่ไหมใช่เนี่ยเจ้ากัปตันอะไรเนี่ยอุซบเนี่ยแหละ เออ แล้วก็ช่วงนี้นะฝุ่น พี เอ็ม ค่อนข้างเยอะอยากให้ทุกคนรณรงค์กันใส่แมสนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะจะได้ไม่เป็นแบบผมนะครับอืมภูมิแพ้บวกไข้บวกฝุ่นอะไรแสบคอนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเจ้าอุซบ ผมก็ <coughs> อุ้ย หายเลยกดอะไรไปเมื่อกี้อันนี้ โอเคเจ้าอุซบของผมนะครับจะ stat stat เอออยู่ที่ A B บวกและ B ลบนะครับในการฟาร์มคิวเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ซึ่งน้อยมากๆครับเออผมว่ามันน้อยมากๆแล้วตัวเนี้ยเนี่ย ค่อนข้างดีนะเออผมพูดโปรโมทไว้เลยว่าค่อนข้างดีแต่อาจจะการเล่นเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับต้องคิดนิดนึงนะ แล้วก็ค่อนข้างดีเออ ก็จะเป็นธาตุ แต่เป็นแอร์นะเป็นแอร์เป็นธาตุลม เออแต่ว่า ตีแอร์ปะวะตีแอร์นะผมตัวนี้ตีแอร์ครับผมแล้วก็เป็น two damage นะครับอืมเป็น two damage ธาตุลมและสามารถตีแอร์ได้ครับผมโอเคนี่เป็นเวเออเวทุยเลเวลร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยว่า damage จะอยู่ที่ประมาณไหนนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาเจอกันในเกมแล้วนะครับผมก็ สำหรับค่าวางตัวของเจ้าอุซบเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน ถ้วนเลยโอเคแล้วเราก็จะลงลงไปประมาณนี้ตรงนี้ละกันซึ่งหลักการการเล่นเจ้าอุซบเนี่ยก็คือเราจะลงไปแล้วเขาจะไม่ได้สามารถตีได้เลยนะไม่ได้เหมือน unit ตัวอื่นนะ เออเขาจะเป็นแบบพวกกับดักนะผมเนี่ยเขาจะ ยิงอะไรสักอย่างปลูกเมล็ดพันธุ์แบบเนี้ยแล้วเราต้องรอเจ้าเมล็ดพันธุ์อันนี้โตนะเนี่ยมันมี cooldown เงี้ย เออ ถ้ามันยังไม่โตเต็มที่อ่ะแบบ cooldown ยังไม่หายไปอ่ะเขาก็จะไม่ยิงกันใหม่ เออเขาก็จะไม่ยิงกันใหม่แล้วเราก็ จะไม่สามารถใช้ damage จากเจ้าอันนี้ได้นะกับดักตัวนี้ เออ ก็คือหลักการทำงานเนี่ยหลังจากที่ปลูกต้อง cooldown เสร็จนะ ต้อง cooldown เสร็จ แบบนี้โอเค แบบนี้ใช้ได้ ก็คือมอนจะเดินมาเหยียบนะครับผม หลังจากที่มอนเดินมาเหยียบก็จะได้รับ damage นะครับผม ซึ่งเท่าที่ผมรู้สึกและสังเกตมานะ ดอกหนึ่งเนี่ย ต้นหนึ่งเนี่ย damage จะคือ damage อย่างนี้เลย อืม ไม่ได้หารกันนะครับ ไม่ได้หารกันต่อต้นนะ เออ damage จะประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมลงตัวกันไว้ข้างหลังก่อน เพราะว่าอุซบเนี่ยเล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผม มันต้องสังเกตอะเออ มันต้องสังกงสังเกตอะไรเงี้ย จะปลูกได้อ่าห้าต้นนะ อืม จะปลูกได้ทั้งหมดห้าต้นเนี่ย มันค่อนข้างช้าเนี่ย เห็นไหมหลังจากที่ปลูกไปอะมันจะแบบ จะว่ายังไงดี ถ้ามันยังไม่โตเต็มที่อ่ะ เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย แล้วถ้าโดนเหยียบอ่ะ มันจะไม่ได้รับ damage ใดๆเลยครับ อืม อ่ะผมลงตัวนี้เหมือนเดิม เพราะว่ามันดูไม่ทัน โอเค damage เริ่มเนี่ยอยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่ร้อยนะผม แล้วก็ cooldown อยู่ที่ หกจุดแปด วิ แล้วก็ระยะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก นะครับผม ในการอัพขั้นต่อไปเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ จัดไป หลังจากที่อัพมาแล้วนะครับ damage อยู่ที่ สองหมื่นแปดร้อย เออ แล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ หกจุดแปด วินะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก cooldown นี่น่าจะเป็น cooldown ในการปลูกนะครับผม cooldown ในการปลูกหรือการยิงนั่นแหละ แล้วก็อัพขั้นต่อไปเนี่ย สองพันห้าร้อย นะครับ จัดไป เออ อัพมาขั้นนี้นะครับ damage อยู่ที่ สามหมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับ และ cooldown ยังอยู่ที่ หกจุดสาม วิ ไม่รู้เท่าเดิมหรือเปล่าจำไม่ได้ แล้วก็ระยะเท่าเดิมนะครับ สิบเอ็ดจุดหก ระยะน่าจะเท่าเดิมตลอดมั้ง เออ และในการอัพขั้นต่อไปนะครับ จะอยู่ที่ สี่พัน บาท อืม แล้วก็ไปเลยครับ หลังจากที่อัพมาขั้นต่อไปนะครับ จะได้ปลูกต้นไม้เพิ่มอีกสองต้นนะครับผม แล้วก็จะเป็นต้นไม้แบบใหม่นะ เออ ตอนแรกจะปลูกได้ห้า ตอนนี้จะปลูกได้ทั้งหมดเจ็ดดอกนะครับผมนี่ อันใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เป็นดอกไม้อย่างนี้จะเป็นสีม่วงนะครับ อันเก่าเนี่ยเป็นต้นไม้สีเขียวนะครับผม แล้วก็ damage เจ้าดอกไม้อันเนี้ยจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ หกจุดสาม เหมือนเดิมเลย cooldown ในการปลูก แล้วก็ สิบเอ็ดจุดหก นะครับ เจ้าระยะ โอเค ที่ผมคิดนะ ผมคิดว่า อ่า damage เนี่ย damage ตรงเนี้ย คือมันต่อหนึ่งต้นเลย หนึ่งต้น เท่ากับว่าดอกไม้หนึ่งดอก เท่ากับ ห้าหมื่น ในตอนนี้นะ ถ้ามีเจ็ดดอกก็เอา ห้าหมื่น เนี่ย คูณเจ็ด ค่อนข้างเยอะเลย โอเค อัพขั้นต่อไปใช้ หกพันห้าร้อย จัดไป ก็ damage อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับผม และ cooldown อยู่ที่ ห้าจุดแปด ระยะ สิบเอ็ดจุดหก เท่าเดิม ระยะเท่าเดิมตลอดนะครับ อัพต่อไป แปดพัน จัดไป แปดพัน คือขั้นสุดท้ายแล้ว และตอนนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พัน นะครับ ส่วนระยะการปลูกเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก เหมือนเดิม ส่วน cooldown ก็ ห้าจุดสาม น่าจะน่าจะเท่าเดิมนะ เออ และมาสรุปกันนะครับ แบบไม่ อีโว นะ อูซบไม่ อีโว ปลูกต้นไม้แบบอัพเต็ม ปลูกต้นไม้ได้ทั้งหมด เจ็ดต้นนะครับ อืม ปลูกได้เจ็ดต้น ต้นละแสน damage ต้นละแสน อ่ะ ผมขายตัวนี้ทิ้ง เผื่อเขาเดินมาเหยียบ นี่ ต้นน่าจะประมาณนี้ เออ ผมคิดว่านะ น่าจะ damage ต้นละแสน เออ นี่ อันนี้ damage เท่าไหร่ หนึ่งต้น damage เท่านั้นครับผม อืม อันนี้ต้นละแสน ถ้ามีเจ็ดต้น ก็เจ็ดแสน เจ็ดแสนกว่า อันนี้เลเวลหนึ่งร้อยนะครับผม และยังไม่ได้ อีโว นะ ส่วนทักษะผมผมเป็นระยะ และถามว่าเจ้าอุซบลงได้กี่ตัว ตอบเลยครับว่าลงได้ทั้งหมด สาม ตัวนะครับผม และเป็น ทู damage นะครับ เป็น ทู damage ธาตุลม ที่สำคัญเลยสำหรับเจ้าอุซบ ตีแอร์ได้ครับผม ตีแอร์ได้เลย แบบเดินมาเหยียบ ตัวแอร์ไม่เดินมาเหยียบ บินมาบินมาเหยียบ ไม่เหยียบด้วยบินมาชน ก็ได้รับ damage เหมือนกันครับ เท่ากันเลย เพราะว่าเนี่ย ไอ้ฟุ้งๆสีม่วงเนี่ย เออ บินมาชน สูดฝุ่นควันเข้าไป ประมาณนี้นะครับผมลงได้ทั้งหมด สาม ตัวและค่าอัพไม่ได้แพงเลยครับ เออ อัพขั้นสุดท้ายเนี่ยที่ damage ขึ้นแสนอะแค่ แปดพัน เอง ขึ้นแสน เออ แล้วลงได้เจ็ดดอก ก็คือ เจ็ดแสน แต่ว่าใช้การระยะการปลูกเนี่ยค่อนข้างนาน ซึ่งคนส่วนใหญ่เขานิยมเล่นแบบท้ายๆ ไม่ค่อยมาเล่นหน้าประตูนะอุซบเนี่ย เพราะมันเหยียบแล้วมันปลูกไม่ทัน เออ มันปลูกไม่ทันครับผม เนี่ย เออ ส่วนใหญ่ที่เขาเล่นนะ เขาจะไปเล่นกันแบบท้ายๆเลยเนี่ย ตามแบบหน้าบ้านหน้าประตูอะไรเงี้ย แบบรอให้มันปลูกจนเสร็จ และรอตัวที่มันหลุด หลุดมาจริงๆนะ หลุดมาจริงๆเข้าไปเหยียบ แต่ถ้าไอ้พวกนี้มันไม่ได้หลุด มันยังไม่โดนตีเลย ไม่ได้ มันเล่นแทบไม่ได้เลย ต้องไปเล่นข้างหลังนะครับ เล่นแบบคอย support ไม่ให้มันหลุดไปมากกว่านี้อ่ะ ได้ครับผม สำหรับเจ้าอุซบนะ เออ ค่อนข้างดี ค่อนข้างดี damage ค่อนข้างที่จะดีนะ แต่ตีแอร์ เออ แต่ว่าเล่นยากไปสักนิดหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปดูการ อีโว และการหาของ อีโว และมาดู damage หลังจากที่ อีโว ตัวของเจ้าอุซบ อุซบใช่ไหม ผมจะเรียกอุซุยหลายรอบแล้ว อุซบนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันหลังที่จบบอสนี้นะครับ แต่มันจบช้าเหลือเกิน ไป มันจบช้าจริงๆ ผมต้องทำแบบนี้แหละ เอาสเตนลงเลย จบยัง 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 โอ้ย แสบตา โอเค ไปเจอกันใน อีโว เลยครับผม มาแล้วนะผม สำหรับการที่จะไป อีโว ตัวเจ้าอุซบนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาตรงหน้า อีโว ก่อนนะ เออ มาตรงนี้ อีโว จะใช้ทั้งหมดแบบ แอปเปิล สิบสอง ดาวเหลือง สาม ดาวฟ้า หนึ่ง ดาวแดง หนึ่ง ดาวเขียว สอง ดาวรุ้งอีก หนึ่ง ซึ่งผมบอกเลยว่า Evo ค่อนข้างที่จะง่ายแสนง่ายครับผม เออ คือมันมันอาจจะไม่ง่ายมากขนาดนั้น ผมอาจจะโม้ แต่ว่ามันใช้ดาวที่ค่อนข้างน้อยและประหยัดมากๆครับผม โอเค เดี๋ยวดู stat ของผมเมื่อกี้ได้อะไรบ้าง ได้ A B บวกและ B ลบนะครับผม โอเค เรามาทำการ Evo เนี่ยยังไม่ได้สิ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะ Evo ผมต้องพาหา Apple ก่อนใช่ไหมมันใช้ Apple สิบสอง ใช่ไหมเมื่อกี้ ก็คือเราต้องลงประตูนะครับ นี่ประตูอันนี้เป็น Puppet Portal นะครับ หลังจากที่เราลงเจ้าประตูอันนี้เราจะได้การ drop อ่าแอปเปิลอ่ะ ผมจำไม่ได้ว่ามัน drop เท่าไหร่ประมาณสอง สาม สี่อะไรเงี้ย อยู่ประมาณนี้ครับ ไม่เยอะกว่านี้ น่าจะเหมือนของเจ้ากัดใน part ก่อน เออ ในเราต้องไปเล่นในประตูนี้นะ ประตูนี้นะจำชื่อนี้ไว้นะ หน้าตาแบบเนี้ย เออ จะ drop เจ้าแอปเปิลแล้ววิธีการหาประตูไม่ยากครับ ไม่ยาก ก็คือสร้างห้องปกติแล้วก็เล่น Infinity ในด่านของมันนะครับ นี่ Puppet Island Island เออ เล่น Infinity ด่านนี้ครับ Infinity ด่านนี้นะครับ มีโอกาส drop เจ้าประตู Portal นะครับผม และหลังจากที่เราได้ประตูมาเนี่ย เราก็ไปเล่นประตูนะ จะเล่นคนเดียวหรือเล่นกี่คนก็ได้นะครับผม เออ แล้วแต่ความสามารถนะครับ เออแล้วเราก็จะได้เจ้าแอปเปิลมานะครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆเลย ก็ไป อีโวกันเลย อ่ะ อยู่ตรงไหน เดินอีกแล้ว เดินจนปวดขา เดินอีกแล้ว ปึ๊บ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  อีโวเลย นี่ หลังจากที่เรา อีโวนะ จะเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และได้ท่าท่าใหม่นะ เป็นเห็ดนะครับ เป็นท่าเห็ด เออ เป็น mushroom เป็นท่าเห็ดนะครับ จัดไปครับ อีโว เรียบร้อย อีโวเสร็จแล้ว เมื่อกี้ damage เริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่จำไม่ได้ หมื่นหนึ่งมั้ง เออ เริ่มต้นหมื่นหนึ่งมั้ง ตอนนี้ล่ะ หมื่นห้านะครับผม เริ่มต้นที่หมื่นห้าแล้วก็ stat เนี่ยเพิ่มขึ้นมาจาก A เป็น A บวกและ A หมดเลยตอนนี้ A บวก A บวก A ลบนะครับผม เป็น True Damage ธาตุลมนะครับผม เออ เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการหา Apple แบบที่ไม่ต้องลงประตูนะครับ อาจจะช้านิดนึง แต่ว่าถ้ามีทั้งประตู มีทั้งวิธีนี้ ผมว่าได้เร็วมากๆครับผม นี่ให้เราเดินมาตรงนี้นะครับ ผมจะมีคำว่า mission ก็คือคนที่นอนอยู่นะ คุยกับเขาเลย นี่ตรงนี้จะมี quest นี่อันแรกสุดเลยครับ kill สามพันตัวนะครับ ในด่าน Puppet นะ แล้วเราจะได้แอปเปิลทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับผม เออ แล้วก็ไปเล่นในประตูต่อ ถือว่ามันค่อนข้างเยอะนะ เออ ค่อนข้างเยอะ ไป เดี๋ยวผมพาไปดูในประตู แต่ว่าผมลืมใส่อุซบใส่ก่อน เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืม เออ แล้วก็ประตูอยู่ไหนวะ นี่หาอันที่มันแบบถูกใจนะ อันแบบสกอร์ถูกใจ เออ อันนี้ก็ได้ เออ จัดไปครับ นี่จะเป็นประตูประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยกันนะครับผม โอเคก็มากันแล้วนะครับผม สำหรับในเกมนะครับเป็นอุซบ อีโว นะ หลังจากที่ อีโว มาเนี่ยค่าลงจะอยู่ที่ หนึ่งพัน เหมือนเดิมเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพัน เหมือนเดิมเลย ลงไปปุ๊บ อืม ระยะเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อกี้ประมาณ สิบเอ็ดจุดหก เพิ่มมาเป็น สิบสองจุดสอง นะผม ระยะนะ แล้วมันก็น่าจะอยู่เท่านี้ไปตลอดนะ ส่วนต้นไม้เนี่ยท่าแรกน่าจะต้นเดิมนะ ต้นถั่วงอกท่าเดิม เพราะว่ามันเพิ่มเป็นเห็ดใช่ไหม น่าจะเป็นท่าสุดท้ายนะผม damage เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผม แล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้า นะ ระยะก็เท่าเดิมหมดเลยไหนดูซิว่ามันจะปลูกได้สักกี่ดอก ตอนนี้ปลูกไปแล้วสาม อันนี้สี่ ผมว่ามันน่าจะปลูกได้เท่าเดิมนะ ห้าดอกไหนปลูก เอามันชนว่ะ ปลูกใหม่ดิ ปลูกใหม่ ยิงใหม่ ยิงใหม่ เออ ห้าดอก ห้าดอก ดูดิ ดูดิ ยิงใหม่ไหม ยิงใหม่ไหม โอเค ได้แค่ห้าดอกนะผม พอมันครบห้าดอกเนี่ย มันจะหายไปนะครับ ดอกแรก แล้วก็ยิงใหม่ โอเค อัพขั้นต่อไปใช้เงินทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย จัดไป damage ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับผม ส่วน cooldown อยู่ที่ หกจุดห้า ระยะเท่าเดิม ในการอัพขั้นต่อไปใช้เงินทั้งหมด สองพันห้าร้อย นะครับ ไป หลังจากที่อัพมา damage อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ cooldown อยู่ที่ หก วินะครับผม หกวิถ้วนเลย และระยะอยู่เท่าเดิมนะครับผม โอเค อัพขั้นต่อไปอยู่ที่ สี่พัน นะครับผม จะเป็นท่าดอกไม้ และเพิ่มอีกสองดอก เออ อีกสองต้น ก็จะเป็นดอกไม้เจ็ดดอกนะครับผม โอเค จัดไป damage อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ และ cooldown อยู่ที่ หก วิเหมือนเดิมระยะเท่าเดิมนะครับผม เพิ่มเติมคือเป็นดอกไม้ นี่นี่ดอกไม้ดอกไม้นี่แบบนี้ เออ เป็นดอกไม้เจ็ดดอกนะครับ จากถั่วงอกห้าดอก เออ ถั่วงอกห้าต้น เป็นดอกไม้เจ็ดดอกนะครับผม อัพขั้นต่อไป หกพันห้าร้อย นะครับ จัดไปเลย แล้วก็ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับผม โคตรกระโดดเลยเมื่อกี้ กระโดดมาไกลมาก แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ห้าจุดห้า วินาทีนะครับ ส่วน ระยะเท่าเดิม อัพขั้นต่อไป แปดพัน นะครับผม อัพเลย และ damage ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะจากตอนแรกเลย เออ cooldown อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง วินะครับ และระยะเท่าเดิม หลังจากที่อัพขั้นต่อไปเนี่ย เราจะ เพิ่มเป็นต้นไม้อีก สามต้นนะครับ และเป็นเห็ด แล้วบวกอะไรไม่รู้อะ อะไรสักอย่าง ใช้เงินทั้งหมด หนึ่งหมื่น นะครับ นี่กดไป แล้วก็ damage อยู่ที่ สองแสน สองหมื่นสามพัน นะครับผม แล้วก็ cooldown อยู่ที่ สี่จุดหก วิ แล้วก็ระยะเท่าเดิมนะครับผม ไหนดูซินี่เห็ดเห็ดเห็ด นี่ดูเห็ดดูเห็ด เออ นี่เห็ดเป็นประมาณนี้บวกได้กี่ต้น ตอนแรกมันเจ็ดใช่ไหม บวกได้อีก อีกสามเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นสิบ เออนะ <coughs> โอ้ย น่าจะเป็นสิบ ผมว่า อ่ะ รอ รอดู รอดู อันนี้กี่ต้นแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก ห้าต้นละ รอดู รอดู เออ เอาเป็นว่ามันน่าจะได้ประมาณสิบต้นนะครับผม ส่วนไอ้ที่เพิ่มมาเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันเพิ่มอะไร เออ ถ้าผมไปหาข้อมูลมาเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในนี้นะ โอเค อัพขั้นต่อไปเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะผมก็แพงประมาณนึงนะ อัพไปเต็มพอดีครับผม แล้วก็ damage เนี่ยหลังจากอัพเสร็จเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ระยะอยู่ที่ สิบสอง เท่าเดิม ส่วน cooldown อยู่ที่ สี่จุดหก วินะครับผม ค่อนข้างที่จะดีเลย เออ นี่นี่ดู ปึ้ง โอ้ย มีท่าด้วยเว้ย เห็ด เห็ดมีท่าด้วย <coughs> เห็ดมีท่าด้วย เออ โคตรดี โคตรดี ลงได้สิบต้นนะครับ และ damage อยู่ที่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะ ถ้าสิบต้นเอา สี่แสนเจ็ดหมื่น อ่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เนี่ย ก็ตีสัก ห้าแสนแล้วกันนะ ห้าแสน ถ้ามีทักษะที่ดีกว่านี้นะ ถ้าเป็น damage อะไรเงี้ย ได้อยู่สัก ห้าแสน อ่ะ ตีห้าแสน แล้วก็ลงได้สิบต้น ห้าแสน คูณสิบ ได้เท่าไหร่ คูณสิบเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ ห้าล้านนะครับผม ผมไปเปิดเครื่องคิดเลขมาเมื่อกี้ เออ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าล้านนะผม ก็คืออุซบหนึ่งตัวมี damage ห้าล้าน และเราลงกันข้างหลังนะครับผม อย่าไปลงข้างหน้านะ ลงข้างหลังก็พอนะครับผม เพราะว่ามันเล่นค่อนข้างที่จะยาก และมาดูกันว่าเราลงได้ทั้งหมดกี่ตัว ดูซิ อันนี้ตัวที่สามลงแป๊บ ลงตัวที่สี่ ลงได้สามตัวเท่าเดิมนะครับผม และตัวหนึ่งก็ damage ประมาณ ห้าล้านนะครับ สามตัวก็ สิบห้าล้านนะครับ ถ้าเล่นท้าย ผมคิดว่ามันคงไม่มีตัวไหนหลุดออกมาเลือด สิบห้าล้านนะ ถ้าไม่แบบยาก ยากจริงๆอ่ะ เออ ถ้าหลุดมา มีตัวบอสหลุดมาเลือด สิบห้าล้าน อุซบเอาอยู่ครับ ถ้าปลูกต้นไม้เต็มนะ เอาอยู่ แต่ผมว่ามันปลูกไม่เต็มหรอก ปลูกนานเหลือเกิน จากที่เล่นจนจบ อ่า ประตู portal วันนี้นะครับ ก็จะ drop เจ้าแอปเปิลมาให้นะครับ นี่องุ่นเลย นี่แอปเปิลครับ เป็นประมาณนี้เลย น่าจะ drop ประมาณ สอง สาม สี่ อัน ไม่เกินนี้นะครับผม ผมไม่รู้มันถึงสี่ไหม แต่ผมไม่เคยได้สี่นะ ผมได้แต่ สอง สาม สอง สาม นะครับผม นี่จะ drop เป็นเจ้าแอปเปิลอันนี้เลยครับ แล้วเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับผม เออ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม ก็โดยรวมเนี่ย สรุปเลยนะครับว่าถ้าแนะนำตัวนี้ไหม เออ ดีหรือไม่ โอเค ผมว่ามันก็ ก็ดีนะครับผม มันดีเลย ดีประมาณหนึ่งเลย เพราะว่า damage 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 โดยรวมเนี่ยมันอยู่ประมาณ ห้าล้านนะครับผม ถ้าไม่ผิดพลาดนะ มันอยู่ประมาณ ห้าล้านนะครับผม เออ ผมว่ามันดี damage เยอะ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะครับ ข้อเสียมันคือก็เล่นยากประมาณหนึ่งเลย อีโวไม่ยาก แต่ว่าเล่นยากนะผม ก็คือถ้าเป็นข้อดีก็ damage เยอะ อีโวง่าย เออ damage เยอะ อีโวง่าย ถ้าแนะแนะนำสำหรับมือใหม่ไหม ผมก็ แบบมือใหม่ มือใหม่จ๋าๆเลยนะ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เออ เพราะว่ามันเล่นยากเนาะ แล้วมันก็ตีแอร์ เออ ที่ดีของมันคือตีแอร์ด้วย แล้วก็ถ้าให้ผมพูดเลยว่ามันตีแอร์ ตัวอื่นที่ตีแอร์ที่เล่นง่ายกว่านี้ มีครับ เออ เป็น true damage เป็นธาตุลม เออ เล่นฟรีเลนก็ได้ครับผมธาตุลม เออ แต่ว่าไม่ใช่ true damage เออ ถ้าจะเอาตัวตีแอร์ดีๆนะ โอ้ยเสียง <coughs> เอาตัวตีแอร์ดีๆเนี่ย ผมว่าฟรีเลน ผมแนะนำฟรีเลนมากกว่า เชียร์ฟรีเลนมากกว่าสำหรับอุซบนะ เออ ตัวอุซบสรุปแล้วดีครับผม แต่สำหรับมือใหม่ ไม่ค่อยแนะนำนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้เลย เจอกันคลิปหน้าครับผมชอบอย่าลืมไลค์แชร์ติดตามนะครับ อยากให้เล่นตัวอะไร อยากให้สอนตัวอะไร สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ผมขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดไปนะครับผมเออ ผมขออภัยนะครับผมและสามารถตักเตือนหรือแนะนำได้ทางคอมเมนต์เลยครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจู้กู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 